ความแตกต่างระหว่างนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จกับคนพาลนะคะ นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์สถานการณ์ แบบไหนเกิดขึ้นกับธุรกิจของเขาก็ตาม คนสำเร็จเขาจะกลับมาพิจารณาตัวเอง ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขที่ตัวของเขานะคะ และทำให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปทำจนกว่าธุรกิจจะประสบความสำเร็จ แต่คนพาลไม่ว่าเขาจะประกอบสัมมาอาชีพอะไร เขาจะทำธุรกิจอะไร ถ้าเกิดเหตุการณ์สถานการณ์ไม่ดีกับธุรกิจ หรือธุรกิจไปไม่ได้ ธุรกิจไปไม่สวย เขาจะโทษ สิ่งแวดล้อม โทษผู้คน โทษเศรษฐกิจ โทษประเทศ โทษโลก โทษทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่เกี่ยวกับตัวเขา คนพาลเขาจะไม่เคยกลับมาพิจารณาตัวเขาเลย และไม่ปรับ